สิ่งที่คุณควรรู้ในการพากย์หนังจีนโบราณ หนังกำลังภายใน หรือในภาษานักพากย์เรียกว่าหนังดาบหนึ่งคือชื่อตัวละครชื่อสถานที่ต่างๆ ในภาษาจีนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ไซมึงชวยเสาะฮวยบอกข่วยตงฟางฟุป้าย เขาทรงซาน 2. ภาษาที่สลัดสลวยเหมือนบทกวีครับ ยกตัวอย่างเช่น ข้ามิได้เข้าหายุทธภพ ยุทธภพต่างหากที่เข้ามาหาข้า 3. ภาษาจีนนะครับผมเราฟังภาษาจีนไม่ออกนะครับไม่เหมือนภาษาอังกฤษนะครับที่เราสามารถจะจับได้บางคำนะฮะอย่างซาวในหูเช่น stop แปลว่าหยุด go แปลว่าไป เพราะฉะนั้นนะฮะนอกจากฟังซาวจีนในหูแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ดูปฏิกิริยาของตัวละครในหนังนะครับว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับในระหว่างการพากย์ครับจะช่วยได้ครับ มันยังมีรายละเอียดอีกเยอะแยะมากมายยิบย่อยไปหมด สิ่งที่คุณต้องทำก็คือไปดูหนังจีนพากย์ไทยเยอะๆนะครับ วันนี้พี่ first จะมาสอนนะครับการตี character ของตัวละครที่เราพากย์นะครับโดยดูจากบุคลิกลักษณะท่าทางภายนอกนะครับภาษากายของเขาและรวมถึงนะครับสายตาของเขาแล้วก็เครื่องแต่งตัวของเขา ถ้าสังเกตดีๆ สิ่งเหล่านี้จะสามารถบอก character ของตัวละครได้ครับ เอานะครับ เปิดตัวตัวละครนะครับ เดินมาเลยฮะสายตาแบบว่านิ่งแล้วก็เข้มมากนะฮะ การหันของเขานะครับ การหันไปมาของเขานะครับ แสดงถึงความนิ่งของเขา มือที่เขาปิดปากนะครับ ก็แสดงออกถึงความแบบว่าเป็นคนที่เนียบนะครับผมปิดปากนะครับตอนฝุ่นมานะครับ การจับไม้มีการกรีดไม้กรีดมือนั่นแสดงว่าเขาเป็นคนที่ละเอียดอ่อนนะครับผมและเป็นคนที่ดูแบบมีมาดแล้วก็มีความหยิ่งยโสในตัวสูงนะครับ มาลองพากย์กันดีกว่านะครับ ว่าตัวละครแบบนี้ควรจะให้น้ำเสียงยังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตื่นได้แล้วครับท่านบิลส์ หากท่านปฏิเสธที่จะตื่นขึ้นมาแล้วก็ ข้าจะปลุกท่านด้วยเพลงแสนไพเราะเหมือนที่เคยทำก็แล้วกันนะ การพากย์หนังเราต้องอ่านบทให้ทันกวาดตาให้เร็วนะครับ วันนี้เลยนำวิธีการฝึกอ่านหนังสือให้เร็วมาฝากครับหนึ่งก็คือห้ามอ่านออกเสียงนะครับ เพราะว่าการอ่านออกเสียงนั้นทำให้สมองเราเนี่ยทำงานหลายขั้นตอนนะครับ แล้วก็ทำให้เรานั้นอ่านหนังสือได้ช้าลงครับ 2. ใช้อุปกรณ์ช่วยชี้ในขณะที่อ่านนะครับ ให้เราใช้นิ้วหรือว่าปากกานะครับ ชี้ที่ตัวอักษรในระหว่างที่อ่านไปด้วยนะครับทำให้เรานั้นมีสมาธิไม่วอกแวก 3. สมาธิเป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะว่าถ้าหากเรามีสมาธิไม่ดี หรือว่าสมาธิไม่แน่วแน่เนี่ยส่งผลทำให้เรานั้นอ่านได้ช้าลงด้วยครับ 4 ก็คือให้ขยับเฉพาะตานะครับ ไม่ขยับหัวนะครับ ในการอ่านหนังสือนั้นนะครับ ให้เรานะครับกรอกตาจากซ้ายไปขวานะครับ แทนที่เราจะอ่านไปด้วย แล้วก็ขยับหัวหรือส่ายหัวตามตัวหนังสือไปด้วยนะครับ ให้เราใช้วิธีการฝึกนะครับ กรอกตาแทนนะครับ โดยหัวนั้นอยู่นิ่งๆนะครับผม วิธีนี้จะช่วยทำให้เรานั้นสามารถอ่านหนังสือได้เร็วขึ้นนะครับ หากว่าเรานั้นฝึกฝนจนชำนาญนะครับ